อื้อหือ ดูนี่ อื้อหือ สวยๆ อื้อหือ ไม้เดียว นี่เด้ ไอ้เฮียน เรียบร้อย บาทเดียว อื้อหือ ดูนี่ ช่องสวยๆ ครับผม นี่ ปลาตัวแรก ใส่ป๊อก นี่ เอา นี่ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อ ส่งแม่น อุ้ย ให้ลาวย่างหยังวะ คนละฟากเฮาตอนนั้น จักลาวแบก แต่แม่นลาวเอาแนวซอดๆ <laughs> แนมเบิ่งแล้วมันคันเบ็ดกะบ่แม่น อู้ เฮ้ กระซากไปเลย ปลาหั่นเลย โยมก็วัดบ่ทันบัว เขามันดึงไป คายเลย ขี้ฝุ่นมุ่นกุบ <laughs> ต่อแต่นก บิน บิน <laughs> บ่ มีแต่ส่ำนี่นะ นี่นะ นี่นะ
โอ้
ก็มันน่ะบ่ติดจักเทื่อหั่น แปลว่าทางนี้กัดดีกว่าทางหั้นซะ ทางข้อยไปหั้นบ่กัดว่ะ
นิ่งเลยเหรอ
เออ
คล้ายๆกับปลามันพอเลยนะเนี่ย ขนาดรอบเลย รอบเลยนะเนี่ย
สวยๆ ฮะ ไซส์งามอยู่ เต็มปาก โอ้ คายเขียดออกมาด้วย นี่ครับผม ไซส์งามครับผมตัวนี้ กัดเน้นๆ เลย นี่ครับผม หาเจอแล้วครับผม ไซส์งาม นอกนั้นมีแต่ไซส์เล็กๆ ครับผม กัดตัวนี้ไซส์งามมาหน่อยครับผม โอเค เดี๋ยวลุยต่อ โอ้โห ไม้เดียว ร่องน้ำครับผม เต็มปากเลย ไซส์งามอยู่ ชึบ นี่ครับผม ไซส์งามครับผมตัวนี้ ไม้เดียวเลย ตรงนี้มันเป็นร่องน้ำไหลลงคลองครับผม นี่ นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะตัวที่ 4 หรือที่ 5 นี่แหละครับผม เพิ่งมาเจอสองตัวนี่คือไซส์งามนะครับผม นอกนั้นคือตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม ทางไหน ยัง เขาก็มาเบิ่งมองน้ำไหล เขาว่าไปหาเจ้า
มันจะเป็นซ่องอยู่เลย ถือหมองอยู่นะ
เออ ที่นี่ก็ได้อีกตัวนึง
มันลงไปทางใต้ มันยังคาพุ่มอยู่ แม่นแล้ววะ
อยู่เซอ
บ่ยังลงไป
เออ
มันยังคาพุ่มอยู่
มันบ่เป็นแบบนี้ ทางหั้น มันโล่งเลยได๋ มีพุ่มลงไปแล้วมันโล่งแบบเป็นเดิ่นอะนะ มันบ่เป็นตาปลานะ ไปลักหลีอะนะ
อันนี้ยังไม่เห็น
ทีนี้ก็ไปได้นะครับ น้ำไหลลงนะครับ
ได้ตัว
ตัวนี้ ตัวไข่อยู่
ตึงกะย่างผ่ามาได้
เออ
ตึงกะล้อมาอยู่ มันบ่เข้าของนี่ตึงแล้วเลย
ว่ามันห่วมมามั้ง ถ้ามันมากินลูกปลาน้อยอยู่ อยู่ข้างกันเลย มองอันเจ้าอันสวกของเจ้าบ่คือกันเลย ล้อมันอีกแล้ว
ยัง บ่ได้ล้อ
ลบคืนเนี่ย ทางนี้ไปง่ายกว่าแล้ววะ ทางนั้นสิไปยาก
ไปง่ายกว่า
เขาไปล้อ อันนี้ของเจ้านี่กันนะ
เออ ไปถือไหมฮะ
นี่เด้ เฮียน เรียบร้อย บาทเดียว บ่ นี่ <laughs> นี่ครับผม ช่อน Pfrog กับไม้เดียว โอเค เก็บ